สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับช่อง YouTube หนุ่มอีสาน Channel ทุกท่านนะครับ มื้อนี้หนุ่มอีสานที่เอาแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะถึงนี้มาฝากพี่น้องนะครับ โดยผมนี่จุดธูปท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ วัดจุฬามณีนะครับผม เอาแนวทางหนุ่มอีสาน Channel นะครับ YouTube นะครับงวดที่แล้วบ่ได้จุดนะครับผม งวดที่แล้วหนุ่มอีสานเนี่ยเดินทางไปวัดเขาช่องลมมานะครับ เดี๋ยวที่เราสู่ฟังนะครับผม ว่าเป็นยังไงครับได้จับ เลขปิงปองนะครับผมซึ่งกับเขานะครับ เขาตรงๆเลยนะครับผม และเลขธูปจุดไปนะครับ เลขธูปท้าวเวสสุวรรณวัดเขาช่องลมนะครับกระเฉียดไปแต้มเดียวนะครับผม เมื่อนี้นะครับหนุ่มอีสานมาทำการจุดนะครับผมท้าวเวสสุวรรณโณวัดจุฬามณีนะครับผมซึ่งในบูชามาจากวัดเช่นกันนะครับ งวดที่แล้วบ่ได้จุดที่มาจุดงวดนี้นะครับพี่น้อง สิบหก กันยายนจะถึงนี้เอารุ่นไปเสี่ยงกันครับ หนุ่มอีสานขอทำพิธีการจุดก่อนเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ ขอให้เลขในธูปดอกนี้เด้อครับเด้อเป็นเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งหรือเลขสองตัวล่างตรงๆงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะถึงนี้ขอตรงๆนะครับเด้อ เฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ ขอจุดก่อนนะครับผมหนุ่มอีสานทำการจุดแล้วนะครับผมลุ้นเบิ่งนำกันครับเลขในธูปเป็นเลขตัวใดนะครับสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะถึงนี้พี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันนะครับผมท้าวเวสสุวรรณโณวัดจุฬามณีนะครับได้บูชามาจุดเองนะครับ ซึ่งนะครับเราสู่ฟังก่อนนะครับได้เดินทางไปท้าวเวสสุวรรณโณวัดเขาช่องลมมานะครับพี่น้อง ไปจับเลขปิงปองนะครับผมเลขเจ็ดแปดห้านะครับ ผิดแต้มเดียวครับพี่น้องได้แต่เจ็ดแปดนะครับผม แล้วก็เลขธูปได้สามเก้าศูนย์นะครับ ออกเก้าหนึ่งนะครับพี่น้องผิดแต้มเดียวเช่นกันนะครับสุดยอดเลยนะครับ ขนลุกสู้ๆเลยพี่น้อง ของแท้แน่นอนนะซื้อเป็นถูกแน่นอนครับผม งวดนี้นะครับเลยกลับมาจุดเลขธูปของเจ้าของเองนะครับผมซึ่งในบูชามาไว้บ้านนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจแนวทางรัฐบาลไทยก็เอาไปเสี่ยงเป็นลุ้นกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ YouTube หนุ่มอีสาน Channel นะครับ เอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันครับผมลุ้นไปกันครับพี่น้อง
งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกหก จะถึงนี้นะครับ เลขธูปไหม้เบิดแล้วเรียบร้อยนะครับผม โดยหนุ่มอีสานทำการจุดเองนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยพี่น้อง เลขธูปท้าวเวสสุวรรณโณวัดจุฬามณีนะครับผมได้บูชามาจุดเองนะครับได้บูชาเหรียญรวยอย่างเดียวมานะครับ ตัวแปะยีแปะนะครับ
แล้วก็สีผึ้งสกัดน้ำมันกุหลาบท้าวเวสสุวรรณโณวัดจุฬามณีนะครับ พี่น้อง แล้วก็ธูปนะครับธูปพี่น้องเห็นก็เอามาจากวัดนะครับ พี่น้องมาเอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันนะครับ ผม สิบหก กันยายนจะถึงนี้เลขในธูปก็คือนะครับ เก้าหนึ่งสี่นะครับผม เก้าหนึ่งสี่ พี่น้องไปตัดเลนนะครับผม เก้าหนึ่ง เก้าสี่ หนึ่งสี่นะครับ พี่น้อง ไปลุ้นไปเสี่ยงเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม หนุ่มอีสานที่ลาไปแค่เพียงซ้ำนี้กดไลค์กดแชร์ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคน ขอบคุณทุกคน สวัสดีครับ